ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะที่เริ่มมาใช้ผ้าไทยนะคะ งานทำมือสอบถามว่าผ้าดูแลซักรีดเองอย่างไรนะคะอัญญาจะบอกเลยว่าถ้าลูกค้าใช้เครื่องซักผ้านะคะ ก็ใช้โหมดถนอมผ้านะคะ แล้วก็ใส่พับนะคะพับ ผ้าแบบนี้นะคะ ใส่ถุงถนอมผ้าได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าไหมผ้าฝ้ายผ้าปักมือนะคะ แต่ถ้าท่านจะซักมือท่านก็ซักแยกได้เลย ใช้น้ำยาอ่อนๆได้เลยนะคะ น้ำยาซักผ้าอ่อนๆ น้ำยาซักผ้าเด็ก น้ำยาซักผ้าออร์แกนิกนะคะ แล้วก็แช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็เวลาจะตากกลับตะเข็บตากแบบนี้นะคะอัญญากลับตะเข็บตากในร่มนะคะ เวลารีดรีดด้านในนะคะ แล้วก็ใช้เตารีดไอน้ำที่อัญญาบอกว่ามันจะรีดง่ายมากๆเลยนะคะ ไอน้ำที่เป็นแปรงนะคะ แต่ถ้าเป็นเตารีดปกติก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า pattern เราไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะคะ ถ้าท่านใดสงสัยอะไรอย่างไรสอบถามมาได้เลยนะคะ ขอบคุณ